การที่กัมพูชายอมจับเฉินจื้อแล้วก็ส่งตัวกลับจีนเนี่ยถือเป็นตัวเช็คความสัมพันธ์จีนกัมพูชาได้ดีทีเดียวค่ะ ซึ่งนี่อาจจะเป็นครั้งแรกนะคะที่หัวหน้าขบวนการอาชญากรรมหลอกลวงออนไลน์ตัวเป้งถูกจับกุมตัวได้จริงแถมยังถูกส่งตัวไปให้กับจีนทั้งที่สหรัฐอเมริกาเองก็กำลังต้องการตัวด้วยเช่นเดียวกันค่ะ เรียกได้ว่าสื่อจีนแทบทุกสำนักนะคะตีข่าวเรื่องการส่งตัวในครั้งนี้ค่ะโดยกระทรวงความมั่นคงสาธารณจีนยกให้ภารกิจนี้เป็นความสำเร็จครั้งใหญ่ของความร่วมมือระหว่างสองประเทศค่ะโดยจีนส่งทีมเจ้าหน้าที่ไปรับตัวเฉินจื้อถึงที่กรุงพนมเปญและพาตัวกลับมายังจีนได้สำเร็จจีนระบุนะคะว่าเฉินจื้อเป็นชาวจีนและต้องสงสัยว่าเป็นหัวโจกของกลุ่มอาชญากรที่เกี่ยวข้องกับการพนันข้ามพรมแดนและการหลอกลวงออนไลน์ซึ่งทีมสืบสวนจีนพบความเชื่อมโยงในหลายคดีค่ะและตอนนี้กำลังอยู่ในระหว่างการสอบสวนเพิ่มเติมหลังจากนี้เจ้าหน้าที่ความมั่นคงสาธารณะเตรียมออกหมายจับสมาชิกตัวหลักของกลุ่มเฉินจื้อกลุ่มแรกในเร็วๆนี้นะคะและจะเดินหน้าไล่ล่าตัวและจะจับกุมตัวบุคคลเหล่านี้ให้ได้ นอกจากนี้ทางการจีนยังเตือนด้วยค่ะว่าใครที่รู้ถึงสถานการณ์แล้วขอให้หยุดก่ออาชญากรรมก่อนที่จะสายเกินไปค่ะและยอมมอบตัวกับเจ้าหน้าที่ทันทีเพื่อให้ได้รับการลดโทษค่ะ จีนเริ่มสอบสวนคดีที่เกี่ยวข้องกับบริษัท Prince Group ของเฉินจื้ออย่างน้อยๆ 5-6 ปีแล้วคุณผู้ชม โดยรายงานของสำนักงานว่าด้วยยาเสพติดและอาชญากรรมแห่งสหประชาชาติหรือ UNODC เมื่อปี 2024 เนี่ยระบุว่าสำนักงานความมั่นคงสาธารณะกรุงปักกิ่งได้จัดตั้งคณะทำงานชุดพิเศษขึ้นในเดือนพฤษภาคมปี 2020 นะคะเพื่อติดตามสอบสวนและดำเนินคดีที่เกี่ยวข้องกับกลุ่มนี้ในกัมพูชาซึ่งถูกฟ้องร้องในศาลในหลายมณฑลของจีนค่ะแต่ถ้าเรามาดูในฝั่งของสหรัฐจริงๆแล้วสหรัฐอเมริกาเองเพิ่งตั้งทีมจู่โจมศูนย์สแกมเมอร์ขึ้นมาจัดการปัญหานี้เมื่อปีที่แล้วนี่เองค่ะทีมนี้มีเป้าหมายหลักอยู่ในเมียนมากัมพูชาแล้วก็ลาวนะคะซึ่งนอกจากจะทำภารกิจในสหรัฐแล้วเนี่ยยังลงพื้นที่ในประเทศต่างๆด้วยจุดนี้เองค่ะที่ถูกมองว่าเป็นปัจจัยที่ทำให้จีนเร่งกระชับความร่วมมือกับหลายประเทศในอาเซียนเพื่อขัดขวางการเข้ามาของสหรัฐค่ะ ความเคลื่อนไหวที่เห็นได้ชัดเจนที่สุดก่อนหน้านี้หนีไม่พ้นการปราบปรามศูนย์สแกมเมอร์ในหลายจุดของเมียนมาใกล้พรมแดนไทยนะคะโดยเมื่อเดือนที่แล้วกระทรวงความมั่นคงสาธารณจีนระบุว่าได้ส่งคณะทำงานลงพื้นที่ในเมียวดีเพื่อร่วมมือกับเจ้าหน้าที่เมียนมาและไทยกวาดล้างขบวนการหลอกลวงออนไลน์และจับกุมตัวผู้เกี่ยวข้องก่อนที่จะส่งตัวกลับจีน 952 คน ขณะที่ตำรวจในเมืองต่างๆของจีนค่ะลงทุนเดินทางมารับตัวผู้ต้องสงสัยกลับประเทศด้วยตัวเองนะคะเพื่อนำตัวกลับไปดำเนินคดีโดยในปี 2025 มีชาวจีนถูกส่งตัวจากเมียวดีคุณผู้ชมเมียวดีเพียงเมืองเดียวนะคะกลับจีนไปแล้วเนี่ยกว่า 7,600 คนด้วยกันค่ะ จริงๆ แล้วจีนเดินหน้าปราบสแกมเมอร์มานานหลายปีแล้วค่ะ แม้จะเพิ่งเห็นภาพชัดๆ ในปี 2023 ก็ตาม ข้อมูลจากกระทรวงความมั่นคงสาธารณจีนเมื่อกลางปีที่แล้วชี้ว่าตำรวจจีนปิดคดีที่เกี่ยวข้องกับการหลอกลวงออนไลน์ไปแล้วตัวเลขสูงทีเดียวกว่า 1,740,000 คดีนะคะนับตั้งแต่ปี 2021 ค่ะ ขณะที่จีนร่วมมือกับหลายชาติเปิดปฏิบัติการทลายศูนย์สแกมเมอร์มากกว่า 2,000 แห่งนะคะนำไปสู่การจับกุมตัวผู้ต้องสงสัยมากกว่า 80,000 คน ซึ่งถูกส่งตัวไปดำเนินคดีที่ศาลในหลายมณฑลค่ะ นอกจากนี้ยังมีผู้ต้องสงสัยอีกหลายคนที่ถูกทางการจีนออกหมายจับในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมารวมถึงสมาชิกของสี่ตระกูลใหญ่ในโกกังด้วยค่ะ ปี 2025 ถือเป็นปีที่สแกมเมอร์ถูกกวาดล้างอย่างหนักนะคะ ทั้งในฝั่งกัมพูชาและเมียนมา โดยเฉพาะในเมียนมาค่ะ ที่จีนงัดโทษประหารชีวิตมาใช้จัดการกับสมาชิกของสองตระกูลทรงอิทธิพล ในพื้นที่ปกครองตนเองโกกั้งในรัฐชานที่อยู่ติดกับพรมแดนจีนนะคะ ได้แก่ตระกูลหมิงและตระกูลไปค่ะ ขณะที่อีกสองตระกูลใหญ่อย่างตระกูลเว่ยและหลิวนะคะ ยังโดนหมายจับค่ะ แล้วก็ดำเนินคดีด้วยเช่นเดียวกัน โดยจากข้อมูลของสถาบันเพื่อยุทธศาสตร์และนโยบายเมียนมาหรือ ISP ระบุนะคะว่าทั้ง 4 ตระกูลนี้ก้าวขึ้นมาเรืองอำนาจตั้งแต่ปี 2010 ก่อนที่จะถูกกวาดล้างอย่างหนักตั้งแต่ช่วงปลายปี 2023 ค่ะ โฆษกกระทรวงการต่างประเทศจีนถูกสื่อยกมือถามเรื่องของเฉินจื้อเมื่อวานนะคะ ซึ่งก็ได้แต่ให้รอฟังผลของการแถลงข่าวหลังจากนี้ แต่ย้ำว่าจีนจะยกระดับการบังคับใช้กฎหมายเพื่อปกป้องชีวิตและทรัพย์สินของประชาชน คุณพิมพิมลคุณชชตา เรื่องของการปราบปรามสแกมเมอร์ถือว่าเป็นงานหินจริงแต่จีนก็ไม่ยอมถอยเช่นกันค่ะ